เจ็ดปริศนาที่จะทดสอบพลังสมองของคุณ สมองของเราเป็นสิ่งลึกลับ เรารู้เกี่ยวกับดวงดาวมากกว่าสิ่งที่อยู่ในหัวของเราอีก แต่สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับสมองก็คือ สมองจะมีความเฉียบคมและมีประสิทธิภาพน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น พูดว่าอะไรนะ ช่างเถอะ คุณอยากทดสอบพลังสมองของตัวเองและคำนวณอายุสมองโดยประมาณหรือเปล่า ลองดูวิดีโอนี้ให้จบเพื่อดูผลลัพธ์ของคุณกัน คุณมีเวลาสูงสุด ยี่สิบ วินาทีสำหรับแต่ละข้อ แต่ให้ลองพยายามตอบคำถามให้เร็วที่สุดดู มาเริ่มกันที่ ข้อ เจ็ด ลองมองสองภาพนี้อย่างตั้งใจ สิ่งที่ผิดพลาดที่ทั้งสองมีเหมือนกันคืออะไรบ้าง หากคุณยังไม่เข้าใจ ให้ลองพลิกรูปกลับหัว มันดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ดวงตาและริมฝีปากของผู้หญิงทั้งสองกลับด้านอยู่ แต่สมองของคุณไม่ตระหนักถึงสิ่งนี้ได้ในทันที ประเด็นคือสมองไม่ชินกับการเห็นตาและริมฝีปากในตำแหน่งนั้น มีการทดลองที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง บางคนสามารถพลิกลิ้นได้ กดไลค์ให้เราหน่อยถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น หากคุณทำได้ให้ลองทำและแตะด้านซ้ายของลิ้นคุณ มันจะสัมผัสได้ถึงการสัมผัสที่มาจากด้านตรงข้าม เพราะวิวัฒนาการไม่เคยสอนให้สมองอ่านความรู้สึกบนลิ้นในตำแหน่งนั้น ข้อ หก เสื้อยืดนี้มีรูทั้งหมดกี่รู ของฉันเหรอ โอ้โอ้ตัวที่อยู่บนหน้าจอนี่เอง เข้าใจได้คำถามไม่ได้ระบุว่ารูเป็นแบบไหน ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ แปด ซึ่งได้แก่คอเสื้อ แขนเสื้อสองข้าง ด้านล่างของเสื้อยืด และสี่รูตรงกลาง ด้านหน้าสองรูและด้านหลังสองรู เพราะเราสามารถเห็นพื้นหลังผ่านพวกมันได้ ข้อ ห้า คุณจะตั้งชื่อต้นไม้นี้ว่าอย่างไรเขียนชื่อที่คุณนึกถึงในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือ อยากรู้ว่าคุณสังเกตเห็นนกพรางตัวบนต้นไม้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้เก่งมาก ข้อ สี่ คุณหาสิ่งที่ผิดพลาดภายใน ห้า วินาทีเจอไหม ฉันจะให้เวลาคุณ ยี่สิบ วินาที แต่พยายามหาให้เจอโดยเร็วที่สุดแล้วกัน สิ่งที่ผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขหรือสี ที่ผิดพลาดคือคำว่าเห็น ซึ่งมีซ้ำสองครั้ง สมองของคุณไม่ได้แสดงให้คุณเห็นถึงความเป็นจริงเสมอไป มันมักจะแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่มันคุ้นเคย มีข้อความสั้นๆมากมายบนอินเทอร์เน็ตที่มีคำซ้ำ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่สังเกตเห็นจนกว่าจะอ่านข้อความจบและอ่านเฉลยทีหลัง หากคุณมีตาไม่ดี คุณอาจสังเกตเห็นว่าสิ่งต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นคำที่คุณมองไม่เห็นจากระยะไกลจะชัดเจนขึ้น เมื่อมีคนบอกคุณว่าคำอะไรถูกเขียนอยู่ นั่นไม่ใช่ว่าดวงตาของคุณดีขึ้น แต่เป็นสมองของคุณที่สร้างภาพที่สมบูรณ์ขึ้นมา ข้อ สาม คุณเห็นทารกที่ซ่อนอยู่ไหม นั่นไม่ใช่ทารกของฉันเช่นกัน หากมองไปตามกิ่งบางๆของต้นไม้ คุณจะเห็นโครงร่างของทารกที่อยู่ในตำแหน่งของทารกในครรภ์ เท้าและนิ้วเท้าอยู่ทางด้านขวาของภาพ แขนอยู่ตรงกลาง และศีรษะอยู่ทางซ้าย อีกอย่างหนึ่งคือ ดีนะเนี่ยที่เขาไม่มีฟัน ไม่งั้นอาจจะหาเจอยากกว่านี้ก็ได้ ข้อ สอง เส้นไหนยาวกว่า แน่นอนเส้น A ยาวกว่า B มันชัดเจนมากใช่ไหมล่ะ ก็นะ ไม่ใช่สำหรับทุกคน หรือไม่ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไป มีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับความสอดคล้องที่เป็นแบบนี้ มีคนห้าคนถูกถามว่าเส้นที่เห็นนี้เส้นไหนยาวกว่ากัน คำตอบนั้นง่ายมาก แต่ผู้ถูกทดสอบสี่คนถูกขอให้โกหก และในทางเทคนิคแล้ว มีเพียงคนเดียวที่พูดจริง สี่คนโกหกอย่างมั่นใจ ดังนั้นผู้รับการทดสอบอีกคนจึงไม่อยากโดดเด่นและให้คำตอบที่ผิด ปรากฏการณ์เดียวกันนี้สามารถอธิบายได้ดีตอนที่เล่าเรื่องตลก หากคุณอยู่ในกลุ่มคนและมีคนเล่าเรื่องตลกที่ทุกคนเห็นว่าตลก คุณก็จะหัวเราะด้วย แม้ว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่คิดว่ามันตลกก็ตาม ก็นะ บางทีนี่อาจไม่ใช่คุณ แต่มีคนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเช่นนั้น แน่นอน ทุกคนหัวเราะเรื่องตลกของฉันใช่ไหม คนโกหก ข้อหนึ่ง คุณมองเห็นไมค์วาโซสกี้ไหม อยู่นั่นไง สีเขียว แต่ก็ยังแตกต่างมากอยู่ดี ทีนี้มาดูผลลัพธ์ของคุณกัน หากคุณใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ วินาทีในการตอบคำถามแต่ละข้อ หรือคุณไม่สามารถตอบได้ทั้งหมด แสดงว่าคุณมีสมองแบบผู้ใหญ่ เป็นการยากสำหรับคุณที่จะทำให้ความคิดมองเห็นสิ่งที่มากกว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเจน และคุณไม่สามารถจัดการกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย ว้าว หากคุณใช้เวลาน้อยกว่า ยี่สิบ วินาที แสดงว่าสมองของคุณค่อนข้างเด็ก และคุณสามารถตอบคำถามจากมุมมองที่แตกต่างไปได้ หากคุณตอบคำถามแต่ละข้อถูกต้องด้วยเวลาที่น้อยกว่า ห้า วินาทีได้ แสดงว่าสมองของคุณยังเด็กและยืดหยุ่นมาก คุณสามารถสังเกตเห็นรายละเอียดที่เล็กที่สุดได้ทันที และปรับให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้อย่างง่ายดาย สำหรับคนที่มีสมองแบบผู้ใหญ่ ไม่ต้องกังวลไป เช่นเดียวกัน คุณเป็นเด็กได้เพียงครั้งเดียว แต่คุณสามารถเป็นคนอ่อนวัยได้ตลอดไป คุณได้ผลลัพธ์แบบไหน คอมเมนต์บอกเราหน่อยสิ